สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูเป็นรองทรงกลางกันนะครับ ตัดด้วยงานหวี ก็จะเป็นเทคนิคสไตล์ช่างดุกนะครับ รองทรงกลางข้างหลังผมก็จะขึ้นอยู่ประมาณสักใช้หูนะครับ เป็นเกณฑ์วัดกลางหูนะ หัวนี้ถ้าจะขึ้นรองทรงสูงผมดูจากลักษณะเส้นผมแล้วนะครับ จากรูปศีรษะก็น่าจะได้อยู่ประมาณกลางนะครับ ทุยกลาง ขึ้นสูงก็น่าจะไม่เหมาะ เนี่ยครับ จะสังเกตผมด้านบนนะครับ จะเหมือนจะ มันขึ้นสูงไม่ได้นะครับ ผมว่าขึ้นไปมันน่าจะแบน ก็เลยขึ้นอยู่ประมาณกลางนะครับ ทีนี้ตัดด้วยหวีนะครับ จะไม่ได้ตัดด้วยฟันรองครับ พอดีช่วงนี้ผมจะตัดงานหวีให้ดูนะครับ เพราะลงฟันรองเยอะแล้วนะครับ พอดีมี FC เขาอยากให้ผมตัดหวีให้ดูนะครับ ก็เลยจัดให้ งานหวีจะเป็นงานที่ค่อนข้างจะยากนะครับ ผมจะไม่ได้อธิบายรายละเอียดมากมายนะครับ เพราะงานหวีจะเป็นงานที่ระดับ ถ้าพูดไปก็สำหรับคนที่เป็นช่างเก่านะครับ น่าจะเข้าใจ ช่างใหม่ๆก็กำลังฝึกอยู่ก็ยังดูไปก่อนครับ อาจจะเป็นยากนิดหนึ่ง เป็นงานยากนิดหนึ่ง แต่อยู่ที่เราฝึกนะครับ งานหวีก็จะระดับอยู่ที่พวกช่างที่ระดับ advance แล้วนะครับ มืออาชีพ จะตัดงานหวีเก่งครับ พวกช่างเก่าๆนี่งานหวีเก่งมากเลยนะครับ ทีนี้เป็นงาน freehand นะครับ งานหวีแล้วก็เป็นงาน freehand สะบัดข้อมือ ค่อนข้างจะเป็นงานยากนะครับ ดูแค่แลกเปลี่ยนนะครับ แลกเปลี่ยนเทคนิค ถ้าใครยังไม่ถนัดก็อย่าเพิ่งทำตามนะครับ ถ้าใครยังไม่ถนัดผมแนะนำให้ขึ้นเป็นฟันรองเบอร์สักเบอร์ 1.5 นะครับ ขึ้นไป 1 หวีใหญ่นะครับ รองทรงกลาง ถ้าใครเก่งแล้วก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะครับ เทคนิคนี้ผมเอามาตัดให้ดูเฉยๆนะครับว่า เราสามารถตัดได้ทั้งงานหวีและงานฟันรองนะครับ ขออนุญาตเร่งความเร็วเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา คือเป็นช่างตัดผมนะครับ บางทีถ้าไม่มีฟันรองเราก็ตัดด้วยหวีนะครับ คือสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้นะครับ เวลาเราไปออกหน่วยต่างๆนะครับ ลืมเอาอุปกรณ์ไปก็หวีกับแบตเตอรี่ก็ตัดได้แล้วนะครับ สำหรับช่างเก่าๆ ช่างใหม่ๆผมแนะนำให้ฝึกก่อนนะครับ ช้าๆ งานหวีผมก็จะตัดอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัด งานหวีก็อาจจะเร็วกว่าตัดฟันรองนิดหนึ่ง งานหวีมันเก็บรายละเอียดเร็วนะครับ งานหวีมันก็จะออกเป็นงานแบบสไตล์อีกสไตล์หนึ่งนะครับ มันจะไม่เหมือนฟันรองนะครับ งานหวีมันก็จะมาแบบ ออกนุ่มๆนะครับ ละมุนละมุนนะครับ งานจะออกมาละมุนละมุน ก็มีเสน่ห์ไปแบบนะครับ งานหวี แต่งานฟันรองจะออกแบบสไตล์แบบ เหมือนไล่เกรดนะครับ มันจะเงา เป็นงานเงาสวย ฟันรองเพราะค่อนข้างจะ งานละเอียดอยู่นะครับฟันรอง แต่งานหวีจะเป็นงานแบบ ละมุนละมุนนะครับ จะไม่ค่อยเงามากมายนะครับ แต่ถ้างานฟันรองมันจะไล่เกรดเงาสวย ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ แล้วแต่เราสไตล์สไตล์มันครับไม่มีผิดไม่มีถูกครับ สวยเหมือนกันครับ แต่สวยคนละแบบนะครับ เสน่ห์คนละแบบ นี่ครับ เสร็จแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ